ครับผมวันนี้ก็ จะบอกวิธีการหาฉากนะครับ หาลายที่จะขุดหลุมนะครับผมตีผังตัวนี้หาฉากก่อนนะครับ ดึงเอ็นนะครับผม ใช้ฉากจับนะครับ
เอา
นี่นะ
โอ้ยเหลี่ยมตากูเบิ่งบ่ได้
ถ้าหาฉากไม่ได้ก็บ้านก็จะไม่ได้ฉากนะครับตัวนี้สำคัญเลยครับผม นะครับดึงไปทางโน้น
2 มิลดึงเข้ามา อีก
นะครับ นะ
นิดนึง
นี่ครับผม ตัวนี้เลยสำคัญที่สุดนะครับผมเนี่ยถ้าหาไม่ได้บ้านจะไม่ได้ฉากเลยนะครับ
เอานะ
โอเคได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ mark ไว้นะครับผม mark ไว้แล้วก็ยิงน็อต นี่นะครับ ตัวนี้ได้ฉากแล้วนะผม ครับผมวันนี้ก็วันแรกนะผมขุดหลุมนะครับผมตีผังขุดหลุมเรียบร้อยนะผม15ต้นนะครับตัวบ้านตัวนี้นะครับผม จะมีต่อยื่นอีกนะครับ ส่งปัญญานะครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับผม3คนนะครับผม ขุดหลุมนะครับลึก70เซนนะครับผม นี่นะ หลุมก็ เกือบเมตรหนึ่งนะครับ โอเคครับหวานเจี๊ยบ ครับผมวันนี้เป็นวันที่2ของทีมงานนะครับผมก็วันนี้มาเท footing นะครับผม วันนี้มาเท footing นะครับตีนเสานะครับผมเป็นเสาสำเร็จนะครับ ขุดหลุมเมื่อวานนะครับผม3คนวันนี้ทีมงานมาเพิ่มอีก2เป็น5คนนะครับ ช่างก๊อตนะครับผมช่างไก่นะครับช่างติ๊กนะครับ ช่างเกมนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็จะเท footing เสร็จก็
แล้วกดอีกสอง
จะกลับไปทำ
กลับบ้าน
สาลี่รถนะครับผม พรุ่งนี้ก็ยกเสานะครับผม ขอบคุณครับ ครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงานตั้มทีวีช่างไก่นะครับผมวันนี้ ก็6คนครับ ยกเสาขึ้นนะผมวันนี้เลิกงามยามดีนะครับผม เสา4 เมตร 40นะครับ ขุดหลุม70เซนนะครับผม โอ้สัน นี่นะครับผม เกือบแล้วนะผมได้1 2 3 4 5 6ได้6เสาแล้ว
คือเขาเหยียบ
ครับผมตัวนี้ก็
เด้อเสาลงหลุมเด้อ หลุมใหญ่ๆเสาหน่อยๆบุบบุบอยู่
<laughs> ต้
นี่ว่าหลังหน่อยบ่หน่อย
นสางตัวนี้กำลังหาเหลี่ยมเสานะครับ หาดิ่ง คือขึ้นแล้วก็ได้ระดับน้ำได้ดิ่งได้แนวดิ่งนะครับผมแล้วก็ได้ฉากแนวฉากลายนะครับก็คือถมเลยนะครับ
กดลงขึ้น รอด้วยรอ
กว้างอยู่นะครับผมหลังนี้ สูงด้วย โอเคครับ
ยี่สิ
ไม่เยอะ
มึงมีนะ
นี่โหด
โอ้ยเขาไปหลอกเอาของเขาซื้อ
มาดูทีมงานถมดินนะครับผม <laughs> เราถมดินด้วย
เอาลงให้มันเลยตัวนี้
กอดดำซิ่ง
เอาลงให้มันนะวันนี้
กอดดำซิ่ง สนใจติดต่องานได้นะผม วิ่งถมดินสายอำนาจเจริญนะครับใกล้ๆ
เนื้อคู่เอวขาด
ตอนนี้อยู่บ้าน ดอนชาตินะครับผมนี่
ขนาด
พันนาครับผม หน้างานนะครับ ใกล้แล้วครับผม หวานเจี๊ยบ ไก่สิเบิดแล้ว <laughs> คนไก่สิเบิดแล้ว
ครับใกล้จะ
เดี๋ยว
ไปไปดิ
ใกล้จะเบิดแล้ว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
บีบเกียร์ที่ล่ะ
นี่ เสาตอนสุดท้ายนะผมเอาลงปักในหลุมเรียบร้อยนะครับผม ทีมงานนะครับ เรียบร้อยวันนี้นะครับยกเสาไว้นะครับผม
เดี๋ยว
6 คนเจ๋ว สั่งติกนะครับ มีแต่วัยรุ่นครับทีมงานนี้ มีแต่คนโสดนี่ โสดลูกติด <laughs> โสดลูกติด
สนใจติดต่อได้บ่
โสดลูกติด
ติดต่อได้
เสื้อน้ำเงิน
สนใจติดต่อได้นะครับ มีแต่คนดูคนขยันเด้อครับนี่ทีมงานนี้ครับบ่ดูบ่ขยันมาน้ำกันบ่ได้นะครับ
จริงเฮ้ยเราเห็นตัวเขียว
นะครับ สนใจติดต่อได้นะผมรับหามจั่วหามเสานะครับผมนี่ทีมงานนี่ เขาก็
เอายายองค์ซะดูพี่
โอเคครับ
ยายองค์
ง่ายโองก็รับครับผม ครับผม วันนี้ก็เรียบร้อยนะผมขึ้นเสา15ต้นนะครับ สูง4เมตร40นะครับเสาตัวนี้นะครับ ก็ ทีมงาน6คนครับ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็รอ โครงเหล็กนะครับผม หวานเจี๊ยบครับ